การเมืองเรื่องหาร500หาร100ของโจร500ทั้งหลายที่ผมเสียใจคือบทบาทของสวเป็นคนที่มีคุณภาพหลอยถ้วยมากเลยและนี่คือการเมืองเมืองไทยจริงๆท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคงติดตามข่าวแล้วคงจะอาจจะสับสนบ้างว่าตอนนี้เนี่ยแนวโน้มที่การเลือกตั้งโดยใช้สูตรปาร์ตี้ลิสต์สรุปแล้วหาร500เนี่ยถูกล้มไปละเลยต้องกลับไปใช้หาร100ทีนี้ท่านผู้ชมครับคำว่าหาร100กับหาร500เนี่ยมันคืออะไรคือเมื่อการเลือกตั้งใช้บัตร2ใบบัตรใบที่2ก็คือบัตรเรื่องปาร์ตี้ลิสต์ปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยก็หมายความว่าถ้าใช้วิธีหาร100เท่ากับว่าจะต้องมีคะแนนเสียง 350,000 คนถึงจะได้ปาร์ตี้ลิสต์1ที่ใช่ไหมฮะก็หมายความว่าอีกหน่อยสมมุติว่ามีคนลงคะแนนเสียงบัตรปาร์ตี้ลิสต์ให้กับพรรคใดก็ตามตีสักลงสัก3,500,000 คนก็คือได้ปาร์ตี้ลิสต์10 ที่นั่นคือหาร100ซึ่งหาร100เนี่ยพรรคใหญ่ๆอย่างเช่นพรรคเพื่อไทยและพรรคพลังประชารัฐต้องการแต่ขณะเดียวกันพรรคขนาดกลางโดยเฉพาะยิ่งพรรคที่จะกระทบมากที่สุดคือพรรคก้าวไกลเพราะคราวที่แล้วเนี่ยพรรคก้าวไกลเนี่ยสสเขตได้น้อยแต่ได้สสปาร์ตี้ลิสต์เยอะมากในขณะซึ่งพรรคเพื่อไทยไม่ได้ปาร์ตี้ลิสต์เลยแม้แต่คนเดียวทีนี้ถ้าหากหารด้วย100เนี่ยสสประเภทพรรคประชาธิปัตย์ก็จะเดือดร้อนพรรคกลางพรรคภูมิใจไทยก็อาจจะเดือดร้อนแต่พรรคภูมิใจไทยจะเน้นสสเขตทุ่มไปที่สสเขตนะเพราะฉะนั้นแล้วจะหารด้วยอะไรก็ตามพรรคภูมิใจไทยไม่ได้เดือดร้อนอะไรเรื่องพวกนี้แต่สิ่งหนึ่งในการประชุมสภาคราวนี้เนี่ยผมตั้งข้อสังเกตการล่มสภาทำให้สภาล่มไปเลยเนี่ยเพื่อให้เรื่องที่จะต้องมาพิจารณาในเรื่องของหารด้วย500นั้นไม่สามารถที่จะทำต่อไปได้เพราะหมดสมัยประชุมสภาละนั่นคือการที่ร่วมมือกันระหว่างพรรคพลังประชารัฐและพรรคเพื่อไทยประกอบกับสวอีกจำนวนหนึ่งซึ่งเป็นสวแต่งตั้งซึ่งเป็นอยู่สายของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่ต้องการเอาพรรคหารด้วย100มาแทนก็เลยต้องล้มหารด้วย500และวิธีการก็คือว่าไม่เข้าประชุมสภาทำให้สภานั้นขาดองค์ประชุมแต่ท่านผู้ชมรู้ว่าผมไปดูเหตุการณ์แล้วมีอยู่พรรคเดียวที่เข้าคือพรรคภูมิใจไทยคือพรรคภูมิใจไทยเนี่ยจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยผมนับถือเขาตรงไหนมาผมนับถือเขาตรงนี้ว่าเขารักษารัฐบาลและเขารักษารัฐสภาเขาไม่หายตัวไปเลยเขาไม่ได้เล่นเกมการเมืองในรัฐสภาเลยเขาต้องการรักษาสถานภาพแล้วศักดิ์ศรีของรัฐสภาเขาถึงเข้าประชุมแต่จำนวนคนที่เข้าประชุมก็ยังน้อยเกินไปสภามันก็เลยต้องล่มก็ถ้าว่าตอนนี้กลับไปที่ร้อยกลับไปที่ร้อยทำไมต้องร้อยเนี่ยที่ต้อง100เนี่ยก็เพราะพรรคพลังประชารัฐจับมือกับพรรคเพื่อไทยถ้าท่านผู้ชมติดตามผมมาตลอดเนี่ยท่านผู้ชมจะจำได้ว่าวันที่10กันยายน 2564 ปีที่แล้วท่านผู้ชมผมเป็นคนพูดคนแรกผมฟันธงลงไปเลยว่าพรรคพลังประชารัฐกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยกำลังหาช่องทางจับมือกันและคนที่เดินทางเพื่อไปเจอพรรคพลังประชารัฐพรรคเพื่อไทยนั้นก็คือพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณซึ่งเป็นน้องชายของพลเอกประวิตรพลตำรวจเอกพัชรวาทคือคนที่เชื่อมต่อระหว่างทักษิณกับประวิตรวงษ์สุวรรณเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ทักษิณต้องการก็คือไม่ต้องการให้พรรคก้าวไกลโตเลยต้องใช้สูตรของการหาร100ในขณะเดียวกันเนี่ยพรรคพลังประชารัฐก็ค่อนข้างจะมั่นใจในตัวเองเพราะว่ากลุ่มอำนาจรัฐอยู่ก็คิดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยอย่างน้อยที่สุดมีอำนาจรัฐสักอย่างเนี่ยจำนวนคนเข้ามาก็คงจะไม่น้อยค่อนข้างจะยืนยันได้แล้วว่าถ้าเลือกตั้งจบเรียบร้อยแล้วน่าจะเป็นพรรคพลังประชารัฐและก็พรรคเพื่อไทยจับมือกันเพื่อตั้งรัฐบาลและก็ชูพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีนี่ไงล่ะครับท่านผู้ชมการเมืองเรื่องหาร500กับหาร100ของโจร500ทั้งหลายที่ผมเสียใจคืออะไรมาท่านผู้ชมที่ผมเสียใจคือบทบาทของสววันนี้พิสูจน์ชัดเจนว่าสวที่ได้รับการแต่งตั้งเข้าไปเนี่ยแล้วก็ออกจากสภาเพื่อให้สภาล่มเนี่ยเป็นคนที่มีคุณภาพหลอยถ้วยมากเลยผมเสียใจจริงๆแล้วแต่ละคนก็ไม่ใช่ธรรมดานะในพลทั้งนั้นข้าราชการชั้นสูงทั้งนั้นแต่ไม่ได้ใช้สติปัญญาเลยว่าการทำเช่นนี้เนี่ยการล่มสภาออกไปแบบนี้เนี่ยนั่นคือการทำลายและขัดขวางการเมืองที่บริสุทธิ์ยุติธรรมประชาชนพึ่งอะไรไม่ได้เลยยิ่งกลับไปตอกย้ำให้เห็นถึงความเลวทรามต่ำช้าของสวแต่งตั้งบางส่วนนะฮะอาจจะไม่ใช่ทุกส่วนเพราะหลายๆคนก็มีคุณภาพที่ดีและนี่คือการเมืองเมืองไทยจริงๆท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วจะ100หรือจะ500ก็ตามเนี่ยไม่เข้าไปถกเถียงกันด้วยเหตุด้วยผลแต่กลับใช้การล่มของสภาเพื่อเป็นการล้มญัตติอย่างเช่นเรื่องการ500หรือ100ออกไปซะแล้วให้มันหมดวาระสมัยการประชุมสภาไม่สามารถจะประชุมอีกได้อีกต่อไปทั้งหมดนี้เนี่ยทำเพื่อที่จะขวางพรรคก้าวไกลซึ่งพรรคก้าวไกลน่ะได้อานิสงส์จากพรรคอะไรที่แตกออกมาจากพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งแรกได้เสียงมาตรงนั้นก็เลยทำให้พรรคก้าวไกลมีเสียงปาร์ตี้ลิสต์เยอะมากนี่คือการเมืองเมืองไทยท่านผู้ชมเข้าใจฮะหาร100หาร500ถ้าหาร500ก็แปลว่าใช้คนเพียงแค่ 70,000 คนก็สามารถจะได้ปาร์ตี้ลิสต์1คนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพวกพรรคเล็กๆเนี่ยหลายๆคนก็คิดว่าตัวเองเนี่ยน่าที่จะได้พรรคของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ถ้าหาร500ก็จะมีสสปาร์ตี้ลิสต์เข้ามาหลายคนก็จะทำให้ปริมาณพรรคหรือพรรคเกิดใหม่หลายๆพรรคที่เกิดมาเนี่ยถ้าหาร100แล้วเนี่ยจะเหนื่อยเพราะว่าปาร์ตี้ลิสต์จะไม่ค่อยได้ก็เลยต้องกลับไปพึ่งสสเขตการเมืองเมืองไทยในขณะนี้เนี่ยมันยังมีวาระซ่อนเร้นอีกวาระหนึ่งคือเรื่องการอยู่8ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผลจะออกมายังไงท่านผู้ชมจำได้หรือเปล่าผมเคยพูดทำนายทางการเมืองว่าตอนนี้การเมืองมันดูวุ่นวายแต่ว่าตัวแปรที่สำคัญที่สุดเนี่ยให้เรารอเดือนปลายเดือนสิงหาคมเราก็จะรู้ว่าพลเอกประยุทธ์จะได้อยู่ต่อหรือเปล่าจากการตัดสินของผู้พิพากษาศาลรัฐธรรมนูญข่าวแว่วมาว่า 5 ต่อ 3 ก็คือไม่ได้อยู่ต่อ 5 เสียงบอกไม่ได้อยู่ต่ออีก 3 เสียงบอกอยู่ต่อแต่ประเด็นในขณะนี้ทุกอย่างเขามองข้ามพลเอกประยุทธ์ไปแล้วเขามองว่าจะทำยังไงที่จะให้พลเอกประวิตรขึ้นมารักษาการนายกได้โดยที่ก้าวข้ามเงื่อนไขที่บอกว่าจะต้องเป็นคนที่ถูกเสนอชื่อให้เป็นนายกตั้งแต่ปี 2562 ในการเลือกตั้งซึ่งพลเอกประวิตรไม่มีชื่ออยู่ในนั้นเขาก็จะใช้วิธีการหลายๆอย่างเพื่อพลเอกประวิตรนั้นได้เป็นนายกรัฐมนตรีตามที่ตัวเองต้องการทีมงานพลเอกประวิตรก็คงจะเฮกันเพราะว่าใฝ่ฝันกันมานานแล้วที่ใช้พลเอกประวิตรขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีถึงแม้ว่าจะเป็นระยะสั้นๆจากสิงหาคมไปถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่อยู่แล้วจนกระทั่งยุบสภาเลือกตั้งต้นปีหน้าเพราะพลเอกประวิตรต้องการจะมาคุมกระทรวงมหาดไทยที่พลเอกอนุพงศ์มีกาวลาเท็กซ์ติดไว้ที่ก้นนั่งทับอยู่เก้าอี้แล้วไม่ยอมลุกพลเอกประวิตรมองว่าการเลือกตั้งนั้นถ้ากระทรวงมหาดไทยไม่เดินหน้าเต็มสูบพรรคพลังประชารัฐก็อาจจะไม่ได้สสตามจำนวนที่ต้องการเพราะฉะนั้นแล้วพลเอกประวิตรจำเป็นที่จะต้องเข้ามาดูแลรับผิดชอบและมีอำนาจอยู่ในกระทรวงมหาดไทยก็อาจจะเป็นทั้งรักษาการนายกรัฐมนตรีและรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่อยู่และพลเอกประวิตรไม่อยู่ก็หมายความนั่นคือการล่มสลายของ3ป.แล้วจะเอายังไงกันต่อไปในประเทศไทยท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นเรื่องที่ท้าทายมากแต่ผมเล่าให้ท่านผู้ชมฟังก่อนนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าทิศทางเขาไม่เอาหาร500เขาเอาหาร100แล้วข่าวคราวที่ผมได้มาแล้วการทำนายทายทักของผมตั้งแต่ปี 2564 วันที่ 10 กันยายนนั้นก็เป็นความจริงก็คือว่าทักษิณชินวัตรและพลเอกประวิตรต่อสายคุยกันตลอดเวลาโดยผ่านพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณเป็นคนนำสารแล้วส่งสารเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องไปประหลาดใจเพราะว่าถ้าเป็นการจัดตั้งรัฐบาลโดยพรรคเพื่อไทยและก็พรรคพลังประชารัฐทักษิณไม่ต้องการที่จะส่งใครมาเป็นนายกแต่จะให้พลเอกประวิตรเป็นนายกแต่ตัวเองก็จะมีลูกน้องตัวเองไปนั่งตามตำแหน่งต่างๆในรัฐบาล